Don't you be a minute, don't you want me to go? Are you trying to keep it in?
อนุบาลหนึ่งมันมีเอ่อผู้หญิงคนหนึ่งอะที่กูชอบอะเออมันชื่ออะไรวะมะนาว
ชื่อซีด
สิบห้องอะ
ซีดซีด
มันมันชื่อมะนาวอะมันงานงานงานดีอยู่นะไอ้เหี้ย
การดีอ่ะ
งานดีเหรอ
ชื่ออะไรว่าเฟสอ่ะ
ไม่ตอนนั้นกูตอนนั้นกูอนุบาลไง กูอนุบาลไงกูยังยังไม่ได้ขอขอเฟซกูยังขอไม่เป็นตอนนั้น
ซีด มึงไม่มีโทรศัพท์ด้วยมั้ง
ไม่มีกูมีตอนนั้นอะ แต่ครูเขาไม่ได้ให้เอาไปไงมันจะมีใครให้เด็กเอาโทรศัพท์ไปโรงเรียนอนุบาลมามันไม่มีหรอก
มี
มีเหรอ
มีโรงเรียนเก่าไง
อะไรอ่ะ
โรงเรียนเก่ากู
บอกเลย
หน้าตาเป็นไงหน้าตาเป็นไง
หน้าตาก็
หมวย
เออหมวยหมวยเหรอน่ารักน่ารักอะเออ
น่ารัก
อืม
ป่านนี้ไม่จะเป็นไงบ้างวะ
ผ่านผ่านไปประมาณสามปีกูเรียนถึงอนุบาลสามเออกูยังชอบมันอยู่นะตั้งแต่อนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามกูยังชอบมันอยู่นะแล้ว เออจนจนถึงอนุบาลสามกูไม่กล้าบอกมันไงมันแต่มันรู้ด้วยว่ากูชอบแต่กูไม่กล้าบอกมันไงมันก็ไม่กล้ากูคือก็ต้อง เข้าใจปะ
เราไม่ได้ชอบ
ต่อไปตอนปหนึ่งปหนึ่งนี่เออกูเคยเออชอบคนคนหนึ่งชื่อ ใส่แว่นผมสั้นเออเรียนเก่ง
อ่าใส่แว่น เรียนเก่ง
เออ
อ่ะ
ก็เหมือนผู้หญิง
หมวยด้วย
อืมก็หน้าตา
ไอ้เหี้ยมึงชอบคนหมวยหมวยไหมสัตว์
หน้าตาไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นไม่แต่แต่พอใจได้อะเออ แต่ไม่มีปสี่กูชอบกูชอบคนหนึ่งแบบมันชื่อทาทา
ฮะ
ทาทากูกูรู้ว่าชื่อมันแปลกกูก็รู้ คนนี้งานดีนะ
อ่ะ
เออไอ้เหี้ยกูชอบมันแต่มันไม่ได้ชอบกูมันชอบเพื่อนสนิทกู
โอ้ยเหี้ย
เจ็บเจ็บโอ้ย
โอ้ย